ผมซ้อมมวยอยู่ครับช่วงนี้ผมแบบฟิตมากฟิตร่างกาย เอ้มึงทำไปทำไมเนี่ย ไอ้เบ ไอ้เบมึงทำอะไรคิดดีๆนะหน้าโรงพยาบาลเบ
ได้เลยเบ ได้เลยเบ ได้เลยเบ
เฮ้ยออโรร่า เกิดอะไรขึ้นวะ ออโรร่า
คุณพาบัวจำได้ไหมคะ
เอาลุงสวัสดีครับลุง
ว่าใครเป็นคนอุ้มคุณพาโบไปอะค่ะ
ผมจำได้ว่ามีเสียงเบคอนนะฮะ
ลุงโดนอุ้มเหรอ
ใช่ครับเบคอนเป็นคนอุ้มผม
ไอ้เบมึงอยู่ไหนเนี่ยเบ
นี่ไง
อยู่ตรงหน้านะ
เอ้า ทำไมมึงแต่งตัวอย่างเงี้ยออโรร่า
อะไรครับ
ไอเบมันให้หนูเปลี่ยนเสื้อแบบนี้
เบ
ว่าไงครับลุง
อุ้มพี่ทำไม อุ้มพี่ทำไม เบ
อุ้มเลยผมไปซ้อมมวยอยู่กับน้าอยู่เนี่ย
เบอุ้มพี่ทำไม
ไม่ ตอนที่พวกกูซ้อมกันมึงไม่อยู่
เบ
ครับผม
แล้วใส่ชุดสีเหลืองทำไม
สีเหลือง
ชุดยานอวกาศอะชุดอวกาศใส่ทำไม
อะไรผมใส่ชุดนี้ตั้งนานแล้ว
เบ พี่ให้โอกาสเบ
จริงๆครับ
นะเบ
เอาจริงๆแล้วลุงมาขู่อะไรผมวะผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
เบ ไม่ได้ขู่แต่มันเรื่องจริงใช่ไหมเบ
เรื่องจริงอะไร
เบมึงไปทำอะไรมาเนี่ยเบ
ไม่
ทำไมเรียกมาซ้อมมวยทำไมไม่ซ้อม
ทำผม ไม่ผมก็ซ้อมมวยอยู่นะไง
ซ้อมอะไรมึงไม่อยู่
ขอโทษนะคะ คือใครจ่ายค่า
เลขอะไร อายุ
ผมไม่ได้
13ค่ะ
คือผมไม่อะไรครับ ผมไม่ได้อะไรอยู่ดีผมมา
13เหรอ
ผมมาอุ้มลุงได้ไง
ใช่ค่ะ
ไอ้เบมึงไปทำอะไรลุงเขาหรือเปล่า
ผมไม่ได้ทำครับนะ
ยอมรับตอนนี้ยังไม่โกรธนะเบ
เบทำเพราะว่าเบพาพี่ไปเปลี่ยนชุดนี้มา
เบ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
แล้วให้พี่ไปเต้นบนเวทีตรงกลาง เบบอกพี่แบบนี้
ถ้าเบยอมรับพี่ไม่โกรธเบเอาจริงๆเร็ว
เบนี่มึงใช้ออโรร่าน้องกูไปเต้นบนเวทีเลยเหรอ
ใช่ครับผมทำผมยอมรับเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย เบ
ก็เราไม่กดกันไง ก็หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นเฉย
พี่ขอ500,000ครับเบ เบพี่ขอ500,000ครับ
ๆแล้วถ้าผมบอกผมไม่มีให้อ่ะครับ
อ้าวเฮ้ย สิงโตเขาไม่มีให้อ่ะ
น้าจะโกรธไหมครับ น้าจะโกรธไหมครับผมถามคำเดียวก่อนน้าจะโกรธไหมครับ
อะไรนะ มันน้องออโรร่าต้องถามออโรร่าเลย
หนูไม่เกี่ยวค่ะ หนูโดนมันบังคับหนูให้ใส่ชุดนี้
ไม่รู้ผมไปซ้อมมวยอยู่ ผมซ้อมมวยอยู่ครับ ช่วงนี้ผมแบบฟิตมากฟิตร่างกาย เอ้มึงทำไปทำไมเนี่ย ไอ้เบ ไอ้เบมึงทำอะไรคิดดีๆนะหน้าโรงพยาบาลเบ
ได้เลยเบ ได้เลยเบ
เก็บอาวุธด้วยครับ
ได้เลยเบ
ไอ้เบ
ลูกน้องลุงควักอาวุธก่อนนะครับ
พี่มันตึงแล้วนะมันตึงแล้วนะเนี่ยมันตึงแล้ว
แทงพี่เดี๋ยวนี้
ผมไม่แทงตอนนี้ครับ
ไอ้เบ้มึงก็จ่ายลุงแกไป มึงก็ต่อรองขอร้องลุงเขาหน่อยว่าทำผิดทำชั่วมึงต้อง
บอกแล้วผมไม่มีเงิน
ไม่มึงก็ต่อรองเข้าไปเดี๋ยวเผื่อกูจะช่วยถ้าเกิดว่ามันราคามันโอเคมึงก็ลองต่อรองลุงแกไปดู
ลุงบอกว่ากี่เท่าไหร่กี่แสนนะครับ
500,000เบทำพี่ทำไมอ่ะ
ผมมีแค่50,000ในตอนนี้ครับเอาไหม
ก็ไปหามา450,000ไงเบ
500,000มันมากไปนะครับ
ไม่มึงก็ขอร้องคุณลุงเขาได้ดีคือมึงไปอุ้มลุงเขาเบ
ใช่สภาอุ้มกันอย่างเงี้ยเราเป็นแก๊งด้วยแก๊งเราเป็นแก๊งนะเราก็อยู่ใต้สภาอยู่แล้วสภามาอุ้มพี่อย่างเงี้ย เบทำทำไมอ่ะ เบไม่ชอบอะไรพี่หรือเปล่า เบบอกพี่ได้นะพี่ได้ปรับตัวไง
มึงลงมาจากรถมึงคุยกับผู้ใหญ่มึงยืนสูงกว่าลุงแกได้ไง มึงคุยกับลุงแกดี
ๆผมไม่ได้ไม่ชอบลุงครับ
แล้วเบไม่ชอบใครอ่ะ
ผมไม่ได้ไม่ชอบใครเลย แต่ที่ทำอ่ะผมมีเหตุผลของผม
ไม่แล้วเบอุ้มทำไมอ่ะ
เหตุผลคืออะไรครับเราคุยกันได้
คือเหตุผลนะครับ ผมบอกลุงไม่ได้จริงๆแต่มันมีเหตุผลของผมเหมือนกัน
คืออันนี้ลุงอันนี้ผมถามลุงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับผม
ออร่าเรียกผมไปคุยฮะ
พี่ศิลา
แล้วรู้ตัวอีกทีนึงก็คือ มีคนเอาถุงคลุมหัวฮะ
แล้วหนูรู้ตัวอีกทีหนูก็สลบ แล้วก็มาตื่นที่โรงพยาบาล
ใช่ครับพี่แล้วไม่เคยบอกหมากันครับผมไม่เคยบอกว่า
บาท
ผมไม่
ใจเย็น
ผมอะพี่ฟังผมนะเว้ยผมอะไม่คิดจะทำพี่เลยแต่มันมีเหตุผลของมัน
ไม่แต่เบลทำไปแล้วว่า
เหตุผลคืออะไรเบบอกพี่ได้ไหมพี่ขอรู้เหตุผล
และเหตุผลเนี่ยมันบอกไม่ได้พี่
พี่รู้ว่าเบบอกได้เรารู้กันแค่นี้พี่จะเหยียบไว้แล้วพี่ก็จะไม่เอา500,000นี่คือเรื่องจริงแล้วแล้วพี่จะกลับเลย บอกพี่มากระซิบก็ได้
ผมบอกไม่ได้
เบ
ผมบอกไม่ได้
มึงก็บอกไป
ทำไมถึงบอกไม่ได้อะเบ
ความจริงอะผมต้องการให้เจ๊ออโรล่า
อย่าฟังวออย่าฟังวอตอบพี่มา
ได้อะไรอย่างงี้ผมก็เลยเสียบเจ๊ออโรล่าไป
แล้วถ้าผมบอกไปอะลุงจะรับได้เหรอ
รับได้
<sighs> ผมอะ ก็อยากให้พี่ผมอะ เจอคนที่รักไง ตรงๆอะ ที่ผมทำไปอะผมก็อยากรู้ไง ว่าลุงอะรักเกียวล่ามากแค่ไหน
สีข้างแหกหมดแล้วเบ อันนี้เขาเรียกว่าแถเบ
จริงๆครับนี่แหละเอวของผม แต่ไม่รู้ว่าลุงจะฟังหรือไม่ฟังอ่ะผมก็ อธิบายของผมไปแล้วอ่ะ
เหตุผลแค่นี้ต้องอุ้มกันเลยเหรอเบ
อันนี้ไอเบมันทำร้ายลุงเหรอครับลุง
อุ้มผมเลยฮะ แล้วก็ตื่นมาอีกทีคือออโรร่าตาย มีคนแทงออโรร่าด้วยครับ
ไม่แล้วคือมึง ทำอะไรลุงแกไว้มึงพูดมึงเล่าให้ละเอียดดิไอเบ
คือผมอ่ะ ไม่ได้ทำคนเดียว
ใครทำอีกมั่ง
คนที่ชื่อว่ากระดึบกับซิก
กระดึบด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แต่ว่ากระดึบกับซิกนี่คือซ้อมมวยอยู่กับผมนะ
อ้าวเบโกหก
เบ มันไปกันใหญ่แล้วว่ะเบ ตอนแรกพี่ว่าพี่จะไม่โกรธแล้วนะ เบโกหกพี่เหรอ
ผมไม่ได้โกหกครับ ผมพูดความจริง
พี่เคารพสภามาตลอดเลยเบแต่วันนี้พี่แม่งเสียใจว่ะเบเพราะเบคนเดียวเลย
ไม่รู้อ่ะผมพูดในสิ่งที่ผม มันคือความจริงอ่ะแต่อยู่ที่ลุงแล้วว่าลุงจะฟังหรือไม่ฟังครับ ผมไม่รู้จะมีอะไรจะพูดแล้วแหละ
นั่นหมายความว่าน้าศิลาโกหกอ่ะเบ
ผมไม่ได้บอกว่าน้าโกหกครับแต่ผมแค่พูดในมุมของผม
นี่ผมซ้อมมวยจริงๆเนี่ยลุงดูนวมผม
นี่ดูครับ
ลุงดูโอ้โอร่า
นะครับ
เหมือนญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นครับ
ไม่แล้วมึงไปทำลุงเขาทำไมเบมึงอย่ามาเปลี่ยนเรื่อง
ผมบอกแล้วไงผมก็อยากรู้ไงว่าลุงอ่ะรักพี่ผมจริงหรือเปล่า
ไม่แล้วมึงแทงออโรร่าหรือเปล่า
ไอ้ดึบแทง
ดึบมันจะแทงได้ไงมันซ้อมมวยอยู่กับกู
เออสงสารไอเบอ่ะตอนนี้สงสารเบพี่ศิลาชอบแกล้งไอเบไอเบตัวโดน
ครับลุง
พี่ขอ500,000แล้วกันนะเบนะ
ทำไม
ไปกลับ
มึงทำทำไมวะฮะมึงทำไปทำไมเนี่ย ฮะ
ใช่ครับ
มึงก็ไปขอร้องลุงแกเลยคือ
ใช่ครับ
เออขอร้องลุงแกไปต่อรอง
น้าจะอยู่ให้ผม
ใครโยนให้มึงวิทเฟอร์ใครโยนให้มึง
น้าเลย น้าตัว
น้าสวัสดีครับ
ไอ้มังกรเนี่ยไอ้เฮียแม่งไอ้เบแม่งไปอุ้มลุงพาโบแกเนี่ยแล้วลุงพาโบแกไม่พอใจเรียก500,000
โอ้ งั้นเคลียร์กันเลยครับเรื่องจำนวนเงินผมไม่รู้เรื่อง
เออเห็นไหมไอ้เบ
น้า
ออโรร่า
น้า
ออโรร่าปะออโรร่าปะ
น้า
พี่พาหนูไปเปลี่ยนชุดด้วย
โอเค
เบมเอารถอะไรมา
ผมไม่ได้ผมสู้สุดตัวเลยนะ
เบม
มึงก็ไปขอร้องลุงแกดีๆ เออว่าแบบลุงสักแบบ100,000 200,000ได้ไหมผมจ่ายให้เลยอะไรอย่างเงี้ย กูก็จะช่วยเหลือมึงคือมึงอะทำตัวแบบเนี้ย จริงไหมล่ะ
น้าผมไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงไม่ได้ทำเหี้ยอะไร กูมีรูปทั้งหมดที่มึงกระทำด้วย
น้า
ตอนที่มึงเปลี่ยนเสื้อ
ผมก็มีรูปตอนที่น้า ไปยืนถือตะไน
ยืนอยู่ตรงไหน
น้า ให้ดึบโดนด้วยกับผมดิถ้าโดนได้ผมโดนได้เอาดึบโดนด้วย
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูบอกว่าไอ้ดึบมาสายโอเคปะ
โอเคโอเค
เออ
Everything you know is in your mind.